หน้าเลยที่เก็บมั่วไปหมด
มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับมาเบิ้งผู้สาวเพิ่นเก็บ บักกระจับครับบักเขาคุ้ยบ้านเฮานี่แหละครับบักกระจับ เต็มสระเลยครับเราเลี้ยงไว้ครับ
มาเบิ่งผู้สาวพายเรือบอกเอง
นี่เบิ้งเบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งใกล้ๆเราเก็บครับนี่ เขาคุ้ยครับ มันสิได้แน่บ่ได้แน่ครับเพราะว่าเก็บไปแล้วรอบนึงครับ <coughs> อันนี้เรามามาเบิ่งอีกครับ เราสิเอาคาราบาวไปฝากคาราบาวแล้วว่าคาราบาวมาคืนนี้ครับ
สิเอาคาราบาวไปเบิ่งคาราบาวเด้อ
ก็ยังมีอยู่ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับ เขาใหญ่ๆดำๆครับ โอเคแล้วพี่น้องครับคลิปนี้ก็สวัสดีสมีแล้วครับเพราะแดดมันร้อนหลายครับ เครื่องก็ร้อนครับบ่ได้เอาห่มมากางให้มันครับเบิ่งครับนี่เต็มบ่อเต็มหนองเลยครับ เราเลี้ยงไว้ครับ ต้นมันก็สิเป็นจังซี่ครับ ใบเป็นสีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
นี่จะทำอะไรได้